ตอนที่หนึ่งร้อยสาม มันคือความใฝ่ฝัน ฟางจ้านยืนอยู่ที่นั่นมองดูเธอด้วยความสงสัย หญิงชราส่ายหัวแล้วพูดว่าลืมไปเถอะคนโง่เช่นคุณคุณไม่เข้าใจมันหรอก ฟางจ้านตกตะลึง เขาจะรู้สึกขุ่นเคืองได้อย่างไร แต่ไม่ว่าจะยังไงเขาก็ยังดูแลหญิงชราอย่างจริงจังเขาเคยใช้เวลาอยู่กับปู่ของเขาในชนบทไม่มีหญิงม่ายและคนแก่ที่โดดเดี่ยวในชนบทมากไปกว่าในเมืองดังนั้นฟางจ้านจึงมีโอกาสดูแลคนชราที่ป่วยบ่อยๆเขารู้ถึงความแข็งแกร่งและข้อห้ามของชายชราดังนั้นเมื่อดูแลหญิงชราเขาจึงไม่รีบร้อนยังไงก็ตามเขายังอายุในระเบียบ สองวันต่อมา วันนี้ก็เป็นวันยุ่งๆตามปกติเช่นกันเมื่อเร็วๆนี้ฟางจ้านใช้กะหล่ำปลีที่ปลูกชั้นล่างในหอพักเพื่อหั่นผักอย่างประณีตทอดไข่และจกเนื้อปรุงสุกกับไก่ต้มตลอดทั้งคืนเขากำลังใช้มันส่วนผสมมีความพิถีพิถันและเข้มงวดมากและผลิตภัณฑ์ที่ทำขึ้นก็ไม่มันเยิ้มมากและผู้สูงอายุก็เคี้ยวได้ง่ายกว่าด้วย หลังจากที่ฟางจ้านดูแลเธอและทานอาหารดีๆเขาก็สังเกตเห็นว่าวันนี้หญิงชรามักจะกลั้นท้องและขมวดคิ้วเล็กน้อยในวันนี้ ต่อมาหญิงชราก็อาเจียนออกมาเป็นน้ำเปรี้ยวเล็กน้อย ฟางจ้านพูดกับแพทย์ที่ดูแลเธอว่าทำไมคุณไม่ให้เธอค้างคืนดูสักหน่อยผมกังวลว่าจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้น ไม่ต้องกังวลเราทุกคนมีแพทย์เฉพาะทางอยู่อย่ากังวลไปเป็นเรื่องปกติและเราเคยทำมาแล้วแพทย์ที่ดูแลพูดกับฟางจ้านหลังจากรักษาหญิงชราด้วยพลังศักดิ์สิทธิ์ว่าแต่คุณสบายดีมาสองวันแล้วจิตวิญญาณของหญิงชราดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนมาก ฟางจ้านยิ้มเบาๆผมแค่หวังว่าร่างกายของเธอจะฟื้นตัวโดยเร็วที่สุด แพทย์ที่ดูแลรู้สึกว่าเด็กเป็นเรื่องส่วนตัว ไม่ต้องพูดถึงสิ่งอื่นใดมันไม่ง่ายเลยจริงๆที่จะเป็นผู้มาใหม่ภายใต้ความรังเกียจและความกดดันและสามารถเผชิญหน้าอย่างสงบได้ หลังจากที่แพทย์ที่ดูแลออกไปแล้วฟางจ้านกำลังจะเลิกงานแต่ก่อนที่เขาจะจากไปเขาได้ดูตำแหน่งโดยประมาณของแพทย์ที่ปฏิบัติหน้าที่ในตอนกลางคืนและพบว่าพวกเขามีบริษัทอิสระเป็นของตัวเองและพวกเขาก็อยู่ห่างไกลห่างออกไปถ้าคนไข้ออกมาตอนกลางคืนต้องกดกริ่งเอง ฟางจ้านมองไปที่ท่าทางไม่พอใจของหญิงชราแล้วพูดว่า ผมจะอยู่ที่นี่คืนนี้ หญิงชราเหลือบมองเขาอย่างสงสัยคุณจะมาทำอะไรที่นี่ ดูแลคุณฟางจ้านกังวลอยู่เสมอผมไม่คิดว่าอาการของคุณจะดีขึ้น หญิงชราดุร้ายเหมือนเดิมคุณด่าฉันเหรอฉันไม่ต้องการให้คุณอยู่ที่นี่กลับไปเร็วๆนี้ ฟางจ้านไม่สนใจหญิงชราผู้ไม่หยุดยั้งคนนี้และเดินออกไปที่ประตูแต่ก็ไม่ได้ไปไกลอาจแค่อ่านหนังสือที่ประตูโดยถือหนังสือทางการแพทย์จากโรงพยาบาล ขณะเกือบเช้าก็มีการเคลื่อนไหวภายในห้อง เดิมทีฟางจ้านนอนบนเก้าอี้แข็งตรงประตูเมื่อมีการเคลื่อนไหวเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นในห้องปฏิกิริยาของเขาก็รวดเร็วที่สุดและเขาก็ลุกขึ้นด้วยการเด้งกลับอย่างไว คลิก ประตูเปิดออกและฟางจ้านก็เห็นหญิงชราที่หดตัวลงจากความเจ็บปวดภายใน ฟางจ้านรีบประคองคุณโอเคไหม สถานการณ์ของหญิงชราผิดมากเธอปิดท้องด้วยความเจ็บปวดและถึงกับอาเจียนน้ำเปรี้ยวออกมา ในที่สุดเธอก็เริ่มอาเจียนเป็นเลือดฟางจ้านรีบกดปุ่มกริ่งที่อยู่ด้านหน้าเตียงแล้วเรียกแพทย์ที่เข้ารับการรักษา หมอก็แปลกใจเช่นกันเมื่อมาถึงเป็นอย่างไรบ้าง กระชับและรัดกุม น่าจะเป็นเลือดออกในกระเพาะอาหารเฉียบพลันอาการของเธอวันนี้ไม่ค่อยดีนัก แพทย์ไม่คิดว่าฟางจ้านจะตอบสนองเร็วขนาดนี้หลังจากมองดูเขาอย่างลึกซึ้งแล้วเขาก็ทักทายพยาบาลที่ปฏิบัติหน้าที่คืนนี้ด้วยเพื่อพาหญิงชราออกไป ในห้องผ่าตัดเปิดการผ่าตัดแล้วเลือดออกในกระเพาะอาหารจริงๆโชคดีที่ถูกค้นพบได้ทันท่วงทีและได้รับการรักษาอย่างทันที เมื่อหยุนเฉิงกลับมาในเช้าวันรุ่งขึ้นเขาได้ยินแพทย์ที่ดูแลพูดเกินจริงเขาตอบสนองเร็วมากและเขาดูแลผู้ป่วยด้วยความระมัดระวังเป็นพิเศษถ้าเมื่อคืนนี้ไม่ใช่เพราะเขาเราอาจไม่สามารถตอบสนองอย่างรวดเร็ว เมื่อพูดเช่นนั้นหยุนเฉิงก็หันกลับมาและมองไปที่ฟางจ้านอีกสองสามครั้ง ฟางจ้านยิ้มอย่างเขินอายให้เขา หยุนเฉิงถอนสายตาและพูดกับแพทย์ที่ดูแลผู้หญิงคนนั้นอยู่ที่ไหน วันนี้สมาชิกในครอบครัวของเธอก็อยู่ที่นี่ด้วยแพทย์ที่เข้ารับการรักษากล่าวว่าสมาชิกในครอบครัวรู้สึกขอบคุณมากที่รักษาโรงพยาบาลได้ทันท่วงทีในระหว่างนี้อาหารของภรรยาและทุกด้านได้รับการดูแลเป็นอย่างดี ซึ่งทำให้เราสามารถทำการผ่าตัดได้อีกด้วยสามารถดำเนินไปด้วยดีและความคลุมเครือก็มีน้อยลง หยุนเฉิงพูดว่าไปดูสิ เนื่องจากเจ้านายที่อยู่ตรงหน้าเขาบอกให้ลองดูแน่นอนว่าฟางจ้านก็เป็นผู้ติดตามตัวเล็กๆที่มีความรอบคอบเขาไม่ได้เรียกร้องเครดิตให้ตัวเองตลอดทางแต่เขาซื่อสัตย์มากเมื่อเขารออยู่ด้านนอกวอร์ดเขาเห็นเพียงกลุ่มคนยืนอยู่ที่นั่น เมื่อมีคนหันหลังกลับฟางจ้านก็กระโดดด้วยความตกใจ เพื่อสิ่งอื่นใดบุคคลนี้ไม่ใช่คนที่เขาเคยเห็นและได้ยินในหลายๆที่ในข่าวซุบซิบบนเส้นทางซึ่งเป็นเงินดาวปัจจุบันของแลนสตาร์ ว่ากันว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของอุตสาหกรรมในเมืองหลวงอยู่ภายใต้ชื่อซางกรุ๊ปอย่างไรก็ตามอาจกล่าวได้ว่ามันเป็นการดำรงอยู่ที่ทรงพลังมากและเมื่อเขามองดูตัวเองดวงตาของเขาอาจกล่าวได้ว่าร้อนแรง หวังซางกล่าวว่าคุณคือฟางจ้านหรือไม่ ฟางจ้านพยักหน้าครับ ขอบคุณที่ดูแลแม่ฉันหวังซางกล่าวว่าฉันไม่รู้ว่าคุณอยากจะมาที่บ้านของเราเพื่อเป็นการดูแลส่วนตัวของแม่ฉันหรือเปล่าหลังจากที่แม่ของฉันออกจากโรงพยาบาลฉันคิดว่าแม่ของฉันชอบคุณมากและคุณก็ดูแลเธอเยี่ยมมาก แน่นอนว่าฟางจ้านไม่ได้สนใจในทุกสิ่ง เขาจึงตอบอย่างตรงไปตรงมาว่าขอบคุณสำหรับความมีน้ำใจของคุณอันที่จริงความสามารถทางวิชาการของผมมีจำกัดมาก ดังนั้นผมเกรงว่าจะไม่สามารถดูแลหญิงชราให้ดีได้ครับ นักธุรกิจผู้มั่งคั่งยังมีเรื่องจะพูดแต่ถูกหยุนเฉิงที่อยู่ด้านหลังฟางจ้านหยุดไว้ หยุนเฉิงก้าวไปข้างหน้าแล้วพูดว่าคุณซางฉันกลัวว่าเขาพูดภาษาของเราและฉันกลัวว่าเขาจะไม่สามารถทำงานให้คุณได้ดีอีกต่อไป อ่าใช่แล้วน่าเสียดายจริงๆหวังซางพูดอย่างสงสัยแต่ฉันได้ยินมาว่าคุณฟางจ้านคุณเป็นพยาบาลธรรมดาในโรงพยาบาลแห่งนี้มิใช่หรือครับ หยุนเฉิงเหลือบมองไปด้านข้างที่ฟางจ้านแล้วถามว่าคุณจะไปกับมิสเตอร์ซางหรือเปล่า ฟางจ้านส่ายหัวของเขา นายซางมองดูเขาด้วยความสับสนทำไมล่ะเงินเดือนที่ฉันกำหนดให้คุณไม่เคยต่ำกว่าในโรงพยาบาลเลย แต่ผมไม่เพียงต้องการหาเงินผมมาที่นี่เพื่อทดสอบใบรับรองคุณวุฒิแพทย์ฟางจ้านเงยหน้าขึ้นและหัวเล็กๆของเขาก็มองไปที่นายซางอย่างจริงจังนี่คือความใฝ่ฝันของผมครับ มิสเตอร์วังเม้มริมฝีปากแล้วยิ้ม แต่ฉันได้ยินมาว่าคุณไม่มีพลังเหนือธรรมชาติการใช้โทรศัพท์มือถือในโรงพยาบาลเป็นเรื่องยากนะ ฟางจ้านตอบว่านี่เป็นปัญหาจริงๆแต่ผมคิดว่าบางทีผมอาจจะสามารถจัดการกับมันได้ในอนาคต นายซางไม่ได้ข่มเหงอีกต่อไปเขาแค่หยิบนามบัตรออกมาจากกระเป๋าเสื้อแล้วยื่นให้ฟางจ้านและพูดว่าในเมื่อเป็นเช่นนี้ฉันก็บังคับคุณไม่ได้นี่คือนามบัตรของฉันหากคุณมีอะไรในอนาคตหากคุณต้องการความช่วยเหลือจากฉันคุณสามารถติดต่อฉันได้ตลอด ฟางจ้านยอมรับและโค้งคำนับและพูดว่าขอบคุณครับ นายซางโบกมือแสดงว่าเขาจะไม่รู้สึกขอบคุณ หลังจากตื่นขึ้นหญิงชราไม่ได้ตำหนิฟางจ้านมากเหมือนเมื่อก่อนและขอบคุณฟางจ้านอย่างเชื่องช้าเล็กน้อยเธอยังเชิญฟางจ้านไปเยี่ยมบ้านของเธอบ่อยๆหากเขามีเวลาและฟางจ้านก็ตกลงทันที หลังจากกลับมาหยุนเฉิงก็เรียกเขาไปที่ออฟฟิศฉันได้ยินเกี่ยวกับคุณและหญิงชราฉันขอให้คุณดูแลเธอและฉันก็คิดผิด ฟางจ้านพูดตรงไปตรงมาผมไม่ได้ผิดแต่ผมมีความคิดเห็น หยุนเฉิงคุณมีความคิดเห็นอย่างไร เขาคิดว่าเขาจะฟ้องร้องหรือบ่นเกี่ยวกับตัวเองแต่ใครจะรู้ฟางจ้านพูดว่า ผมสงสัยว่าจะปล่อยให้ผมดูแลคนคนเดียวไม่ได้จริงๆแล้วผมสามารถเอาชนะเธอได้ ผมคุ้นเคยกับการยุ่งอยู่กับปู่ของผมเขามักจะเดินไปรอบๆกลุ่มคนแม้ว่าบางครั้งจะยุ่งอยู่กับคนแต่เขาก็สามารถออกไปเที่ยวได้เฉพาะตอนที่หญิงชราหลับหรือต้องการพักผ่อนเท่านั้น นอกจากนี้ถ้าผมมีเวลาว่างผมจะเรียนกับหมอที่ดูแลได้ไหมผมจะไม่ขัดขวางคุณดังนั้นผมจะดูอยู่ข้างๆฟางจ้านนับถอยหลังแล้วพูดเบาๆหากผมมีคำถามใดๆผมสามารถถามคำถามคุณได้ไหมไม่ต้องกังวลผมจะไม่มีคำถามมากมายเสมอไปแต่ถ้ามีปัญหาด้านการแพทย์การรักษา ในตอนแรกหยุนเฉิงรู้สึกว่าฟางจ้านไม่มีความสามารถและไม่เพียงพอที่จะได้รับใบรับรองคุณวุฒิแพทย์อย่างไรก็ตามในเวลาเพียงไม่กี่วันเด็กน้อยได้พิสูจน์ความสามารถของเขากับตัวเองอีกครั้งและพิสูจน์ว่าเขาดูเชี่ยวชาญนิดหน่อย หยุนเฉิงเม้มริมฝีปากแล้วพยักหน้าได้ ฟางจ้านมีความสุขและออกไปอย่างกับลูกธนู การสื่อสารกับหยุนเฉิงและทัศนคติที่อ่อนลงทำให้งานต่อไปของฟางจ้านง่ายขึ้นมาก ในที่สุดเขาก็สามารถติดต่อกับคนไข้หลายๆคนได้และเขาก็สามารถเรียนรู้วิธีและระดับการผ่าตัดของแพทย์คนอื่นๆนอกสนามได้ ไม่กี่วันต่อมา ในขณะที่ดูแลผู้ป่วยฟางจ้านพบว่าเธอมีแนวโน้มที่จะมีไข้สูงจึงถามว่าผมจำได้ว่าคุณเพิ่งมาที่นี่เมื่อสองวันก่อนตอนนั้นคุณไม่ออกจากโรงพยาบาลเหรอ คนไข้ตอบว่านักบวชได้รักษาข้าพเจ้าแล้วแต่ไม่รู้ว่าทำไมเช้านี้ยังมีไข้อยู่ ฟางจ้านสับสนเล็กน้อยแต่ไม่ได้พูดอะไร เพียงแต่เขามักจะรีบวิ่งไปปลอบสองชั้นและติดต่อกับคนไข้จำนวนมากในไม่ช้าเขาก็พบว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้องนักไม่มีอะไรอื่นมีเพียงสิ่งเดียวคือจำนวนผู้ป่วยที่เพิ่งมาคลินิกแก้ไข้ดูเหมือนจะเพิ่มขึ้นยิ่งมีลูกค้ากลับมามากมาย ฟางจ้านบอกแพทย์คนอื่นเกี่ยวกับเรื่องนี้แต่ทุกคนไม่สนใจ คุณกังวลและงมงายเกินไปแพทย์ตอบว่าไข้และไข้หวัดใหญ่ก็ปกติดีไม่ต้องกังวลมากอีกไม่นานก็จะเป็นวันหยุดแล้วอาจมีการติดเชื้อซ้ำเนื่องจากประชากรหนาแน่นไม่มีปัญหาใหญ่อะไร ฟางจ้านขมวดคิ้วจริงๆแล้ว เขาไม่กังวลเรื่องอื่นๆเขาแค่มองดูการรวมตัวของผู้คนมากขึ้นเรื่อยๆเขามักจะมีความรู้สึกไม่ดีอยู่ในใจ ถ้ามันง่ายอย่างที่หมอพูดจริงๆก็ไม่เป็นไรสิ่งที่น่ากังวลที่สุดคือสิ่งนี้ถ้าไม่ใช่ไข้หวัดธรรมดาล่ะแต่ถ้ามันเป็นโรคระบาดก็คงจะแย่แน่ จบตอนที่หนึ่งร้อยสาม